ไหว้พระบรมธาตุ
เดินสักรอบหนึ่งไหม
หริ กุญชัย
เติมไง
จังหวัดลำพูนธาตุ
เจอจุดเติม
หริกุมชัย อำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะเอ้ยลำพูนค่ะติดลำปางแล้วนะคะ นี่นะคะ เขาจะมีโคมมีตุง เต็มไปหมดนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ตุงเต็มไปหมดเลย อันนี้นะคะ ป้าน้องมาวันนี้วัน ใกล้เทศกาลลอยกระทงของ ทางของประเทศเรานะคะอันนี้จังหวัดลำพูนค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีตุงเต็มไปหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะมีคนมาตีระฆังนะคะพระพุทธรูปค่ะ มีงานยี่เป็งนะคะ ลอยกระทงค่ะ ของอันเบลเลอร์เลย
สักรูปนึง
เราก็แตกต่างจากแต่ละประเทศนะคะอันนี้จังหวัด ลำพูนนะคะ ใกล้งานยี่เป็งคือลอยกระทงค่ะเขาจะประดับประดาไปด้วย ตุงและโคมค่ะ ไก่ตัวใหญ่ค่ะ งานยี่เป็งของจังหวัดลำพูนค่ะ งานยี่เป็งลอยกระทงเขาก็จะประดับประดาไปด้วย ตุงนะคะแบบต่างๆสีต่างๆป้าน้อง ยังไม่เคยมาเจออย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ม่วงค่ะ ตุงเขาประดับประดาไว้ สวยงามมากค่ะ เนี่ยค่ะก็จะมีสีต่างๆมากมาย นะคะตรงนู้นก็จะเป็นม่วง มาเที่ยว กันนะคะจังหวัดลำพูน วันนี้เขาใกล้เทศกาลลอยกระทงเขาจะประดับตกแต่งได้โคมไฟแล้วก็ตุงสีต่างๆสีสันตะการตาค่ะ ป้าน้องเกิดมาจนป่านนี้เพิ่งเห็นเยอะๆคราวนี้นะคะทุกทีจะเห็นนิดเดียว ทุกทีจะเห็นนิดเดียวค่ะเป็นบุญตานะคะเนี่ยป้าน้องพา FC มาเที่ยว กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอดาวไดหลายดวงหน่อยค่ะ <laughs> เห็นไหม <laughs> เสร็จ เดี๋ยวจะลอยขึ้นฟ้าแล้วหอบทุกข์หอบโศกโรคภัยหมดโชคดี ก๋วยเตี๋ยวลำไยโบราณคนแน่นเลย